Forest of Love ป่าแห่งรัก
ในโทน ในโทน ในโทน
ครับ สวัสดีครับ มีมีอะไรครับ
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน เติมความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี
ครูครับ ครู
ขอโทษนะ ครูช่วยเธอไม่ได้จริงๆ
เออครูครับ แค่นี้ผมก็มีจะกินแล้วนะครับ ยังเอาซองเปล่ามาให้ผมอีกเหรอครับ
เฮ้ย เอามานี่ เชื่อ
เวรกรรม โดนไล่ออกอีก พ่อแม่ก็ไม่อยู่ เงินก็ไม่มี บ้านก็อยู่แค่คนเดียว ชีวิตทำไมรันทดจังวะ ผมชื่อทอนครับ ชีวิตผมรันทดมาก พ่อแม่ผมจากไปหมดแล้ว ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินอยู่แค่ หนึ่งบาท สองบาท สามบาท สี่บาท ห้าบาท ยี่สิบบาทครับ ผมคิดว่าผมต้องอยู่ได้ตัวคนเดียว ผมจะหางานทำ ผมเห็นป้ายติดประกาศรับสมัครคนงาน ผมเลยคิดว่าผมจะสมัครงาน สวัสดีครับ
เอาเด
ตองกระจับปวกใช่ปะครับ
เอาใช่ดิ
ผมโทรมาสมัครงานครับ
สมัครเข้ามา
ผมอยากทำงานครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ไม่รับเดี๋ยวจีบแม่แค่นี้นะ
อ้าวทำอ้าววางไปละเฮ้ยมีงานหนึ่งสวัสดีครับ
เออ
แสนดูดซ่วมใช่ไหมครับ
เอาใช่ดิ
รับผมเข้าทำงานได้เลยครับ
ทำไมต้องรับอ่ะ
ผมอยากหางานทำครับ ผมไม่มีเงินใช้ครับ
อายุเท่าไหร่
สิบห้าครับ
ห้ายังไม่จบชั้นมสามเด
เอ่อ รับผมเข้าด้วยนะครับ
ไม่รับยังเรียนไม่จบอย่าทำให้วงการดูดซ่วมเสียหายได้ป่ะไม่รับไม่เอาไป
ทำไมไม่รับวะ ชีวิตบัดซบวันต่อมา ผมเดินมาหางานทำเรื่อยๆ จนผมมาเจอ
ตัดให้หมด อย่าให้เหลือ นี่คือของเรา ตรงนู้นด้วย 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 เอาให้เรียบ <laughs>
สวยแล้ว
ไอ้หนู
ลุงอย่าทำอะไรผมเลย
ใครพี่แม่มึง
เราจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน
เราจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ตรงนู้นด้วยตามไปเด้ อย่าเล่นกัน ตบแม่งเลย
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง
พ่อ
ว่าไงลูก
พ่อ พ่อทำแบบนี้อีกแล้วเหรอ
พ่อทำอะไร
พ่อ หนูบอกว่าพอสักทีไงอาชีพแบบเนี้ย
มันแม่ของพ่อพ่อจำเป็นต้องทำ
แต่มันทำลายทรัพยากรธรรมชาติ มันทำลายป่าไม้
แกอย่ามายุ่งจะไปไหนก็ไปไป
พ่อพอเถอะ
อย่ามายุ่ง
พ่อ โอ๊ย พ่อ
อย่ามายุ่ง
พ่อพอเถอะ
เป็นไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ย
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดู
ในหัว สึนามิเข้าในหัวหนีเร็วในหัวหนีเร็ว
มันมาได้ยังไง
ผมไม่รู้หรอกในหัวผมเห็นก่อนละ
ไอ้ทอยทอยไปตามลูกก่อนสึนามิเข้าเร็วเร็วเร็ว ด้านด้านหนีเร็วลูกด้าน
ฮะ
หนีเร็วหนีเร็วสึนามิเข้าขึ้นที่สูงวิ่ง
ริโอ
วิ่ง
อ่ะเพื่อฝากลูกเมียข้าด้วย
สิ่งที่พ่อทำพ่อเห็นไหมมันเป็นยังไง เพราะพ่อไงพ่อเห็นไหมพอพ่อไปตัดไม้ทำลายป่าพอสึนามิมามันเลยไม่มีที่กั้นไม่มีที่ชะลอน้ำน้ำถึงได้ท่วมอย่างนี้ไง
แล้วจะให้พ่อแก้ไขยังไงล่ะ
พ่อพอเถอะ มันไม่สายสำหรับการเริ่มต้นใหม่หรอกนะพ่อ สิ่งที่มันผ่านมาก็ให้มันผ่านไป แค่ไม่ทำลายก็ถือว่าอนุรักษ์แล้วนะพ่อ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนละสนแก่น หักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนปีก่อน
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
การที่จะมีต้นน้ำลำธารไปชั่วกาลนานนั้น สำคัญอยู่ที่การรักษาป่าและปลูกป่าบริเวณต้นน้ำ ซึ่งบนยอดเขาและเนินสูงขึ้น ต้องมีการปลูกป่าโดยต้นไม้ยืนต้น และปลูกไม้พื้น ซึ่งไม้พื้นนั้นราษฎรสามารถตัดไปใช้ได้ แต่ต้องมีการปลูกทดแทนเป็นระยะ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำ นำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
ส่วนเรื่องรักของผมนั้น ก็เป็นแบบนี้แหละ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ
อ่ะ
มากสักแค่ไหน
ใครแม่มึง
โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร
ไอ้ใหญ่เล่นนี้เล่นทำให้หลุดๆหน่อยดิถ่ายอยู่
เล่นอะไรวะน้ำขนาดนี้ โอ้ยกูเล่นเมื่อกี้บอกจะจูจี ไม่กูจูจีน้ำขนาดนี้นะแต่กูลงมาตั้งนานแล้วเพิ่งลงเดี๋ยวแม่ง
เป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลั
พูดดิกูหิว
ถ่ายกูทำไม
ไปไหน
โอ้น้ำก็ลงคนแรกลงไปตั้งนานกูไม่เคยลง
อีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
โอ้ยโบนี่จับคู่ใครก็ได้เว้ย
โอ้จิ้นได้ทุกคู่แหละ เฮ้ยใกล้ๆหน่อยดิมันไม่ถนัด
เหมือนพระเอกกับนางเอกเลย
ดูวะ มันย้อนแสงเว้ย เอ้ยได้แล้ว